สวัสดีค่ะ พบกับรายการเล่าข่าวบันเทิงอีกแล้วนะคะ เรียกว่าผ่านการตรวจโควิดแล้วก็ผ่านการกักตัวมานับครั้งไม่ถ้วนเลยนะคะสำหรับสาวแต้วณฐพรค่ะ เพราะว่าสาวแต้วเนี่ยจัดอยู่ในกลุ่มเสี่ยงเลยนะคะ เพราะว่าใกล้ชิดกับผู้ป่วยโควิดเนี่ยบ่อยมากค่ะ แต่ไม่ว่าจะรอบไหนๆนะคะ สาวแต้วเนี่ยก็รอดมาได้ทุกรอบค่ะ แต่ล่าสุดนะคะ สาวแต้วก็ได้ออกมาประกาศว่าติดเชื้อโควิด-19 ค่ะ แถมยังมีดราม่าตามมาอีกด้วยค่ะ เรื่องราวจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยนะคะ
สาวแต้วนะคะได้แจ้งเรื่องดังกล่าวค่ะ พร้อมแจ้งไทม์ไลน์อย่างละเอียดยิบเลยนะคะ ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวค่ะ ระบุว่าวันที่ 15 กรกฎาคมค่ะ ตรวจพบเชื้อโควิด -19 เนื่องจากวันที่ 16 ค่ะ สาวแต้วเนี่ยจะต้องมีการถ่ายภาพนิ่ง และทำงานร่วมกับทีมงาน ก็เลยมีการตรวจ PCR ก่อนในวันที่ 14 ค่ะ ไทม์ไลน์ของสาวแต้วนะคะ ย้อนหลังหลังจากกักตัวกรณีเวิร์กช็อป Special Project นะคะ สาวแต้วบอกว่าใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้งที่ออกจากบ้าน วันที่ 1 วันที่ 2 นะคะ อยู่ที่บ้านค่ะ วันที่ 3 ค่ะ ตรวจโควิดที่บ้าน วันที่ 4 ค่ะ ผลตรวจเป็น negative แล้วก็ทำกายภาพ วันที่ 5 นะคะ ตัดไหมที่โรงพยาบาลพญาไทนวมินทร์วันที่ 6 ค่ะอยู่บ้าน วันที่ 7 ค่ะ ตรวจสุขภาพที่ Absolute Health นะคะ วันที่ 8 ค่ะ ชมโครงการอยู่ที่ซอยอยู่เจริญ 11 ชมโครงการอยู่ที่ซอยสาทร 15 แล้วก็ทำทรีทเมนต์ค่ะ วันที่ 9 นะคะ ชมโครงการอยู่ที่พระราม 9 แล้วก็ซื้ออาหารสุนัขค่ะ วันที่ 10 แล้วก็วันที่ 13เนี่ยค่ะอยู่ที่บ้าน วันที่ 14 ค่ะ ตรวจโควิดที่โรงพยาบาลพญาไทนวมินทร์แล้วก็วันที่ 15 นะคะ อยู่ที่บ้านค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะ สาวแต้วเนี่ยก็บอกว่ารอเข้ารับการรักษาหรือว่ารอเตียงตามขั้นตอนโรงพยาบาลอยู่ค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ สาวแต้วก็ต้องขออภัยในความไม่สะดวกต่อการทำงานใดๆ ที่สาวแต้วไม่สามารถเข้าร่วมได้นับจากนี้ และขอให้ทุกท่านเนี่ยค่ะโปรดดูแลสุขภาพให้รอดพ้นจากโควิด -19 กันอย่างทุกท่านอย่างปลอดภัยด้วยนะคะ แต่ก็มีดราม่าออกมาให้เห็นตลอดเลยนะคะ เพราะว่ามีคนออกมาบอกว่าตรวจโควิดที่โรงพยาบาลเดียวกับคุณแต้วเลย เนื่องจากคุณแม่รักษาโควิดอยู่ที่นั่น แต่โรงพยาบาลค่ะกลับปฏิเสธในการตรวจ แปลว่าจะต้องเป็นคนที่มีชื่อเสียงถึงจะไม่ถูกปฏิเสธหรอคะ
หมดเวลาของเล่าข่าวบันเทิงแล้วนะคะ พบกันใหม่ค่ะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 1 ทุ่มตรงนะคะ สามารถเข้ามาพูดคุยแล้วก็ติดตามพวกเราได้ที่ Facebook IG YouTube ของมาดามเม้าท์ได้เลยนะคะ แล้ววันนี้ค่ะแบมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ยังไงนะคะทุกคนก็ต้องรักษาสุขภาพด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ